ตุ๊กปิยพงษ์ถอนตัวลงชิงเก้าอี้นายกรัฐมนตรีสบอลไทยลั่นมาดามแป้งเหมาะสมที่สุด ตุ๊กปิยพงษ์ถอนตัวลงชิงเก้าอี้นายกรัฐมนตรีสบอลไทยลั่นมาดามแป้งเหมาะสมที่สุด จากที่ก่อนหน้านี้ในงานแถลงข่าวมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำ ตัดสินใจลงสมัครนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยพร้อมได้นายเนวินชิดชอบประธานสโมสรบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดและนายปวินภิรมย์ภักดีประธานสโมสรบีจีปทุมยูไนเต็ดให้การสนับสนุน เพื่อพัฒนาวงการฟุตบอลไทยโดยพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนายกสมาคมฟุตบอลคนปัจจุบันเตรียมวางมือ เนื่องจากอายุมากแล้วล่าสุดบีบางปะกงบีบังคปากองคอลัมน์ลูกหนังชื่อดังของไทยรายงานว่าเดอะตุ๊กปิยพงษ์ ผิวอ่อนตำนานแข้งช้างศึกทีมชาติไทยประกาศถอนตัวออกจากการชิงเก้าอี้นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย อีกทั้งยังบอกด้วยว่ามาดามแป้งเหมาะสมที่สุดพร้อมเผยเป้าหมายต่อไปนับจากนี้ โดยตุ๊กปิยพงษ์ระบุว่าถึงการประกาศตัวลงสมัครรับเลือกตั้งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ของมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีของวงการฟุตบอลบ้านเราอย่างแท้จริง เพราะมาดามแป้งเป็นคนที่มีความพร้อมและคุณสมบัติเหมาะสมที่สุดที่จะเข้ามาเป็นผู้นำเชื่อว่าประสบการณ์ สิบหก ปีที่อยู่บนเส้นทางลูกหนังทำให้เจ้าตัวรู้ตื้นลึกหนาบาง และปัญหาของฟุตบอลไทยเป็นอย่างดีซึ่งเมื่อมาดามแป้งยืนยันที่จะลงสมัครนายกรัฐมนตรีอย่างนี้แล้วตนก็คงจะขอถอนตัวออกไป เพื่อเปิดทางให้คนที่เหมาะสมกว่าเข้ามาทำหน้าที่โดยตนพร้อมที่จะช่วยงานทุกอย่าง ในการพัฒนาฟุตบอลอย่างเต็มที่เพราะยังไงเรามันก็คนฟุตบอลอยู่แล้วจะหนีไปไหนคงไม่ได้ ส่วนกรณีทีบิ๊กเนเนวินชิดชอบส่งมาซาทาดะอิชิอิกุนซือชาวญี่ปุ่นมาช่วยงานมาโนโพกิ้ง ในทีมชาติชุดใหญ่นั้นตนมองว่าเป็นเพียงการรอเวลาให้โค้ชมาโนและทีมงานหมดสัญญาแล้วโค้ชอิชิอิ พร้อมสตาฟก็คงเข้าไปเสียบแทนโดยในส่วนตัวมองว่าการเลือกอิชิอิเป็นแนวทางที่ถูกต้องแล้วและจะทำให้โอกาสในฟุตบอลโลก รอบคัดเลือกของเรามีหวังมากขึ้นแน่นอนอย่างไรก็ตามตุ๊กปิยพงษ์ผิวอ่อนยังได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กซึ่งเป็นข้อความขอโทษระบุว่า ผมได้สัญญากับคุณจิรัตน์จันทเสนนายกสมาคมประวัติศาสตร์ฟุตบอลแห่งประเทศไทยไว้ว่าถ้าฟ้ามีตา ผมจะนำถ้วยพระราชทานทุกถ้วยกลับมาอยู่ในวัฒนธรรมฟุตบอลให้ได้แต่ผมไม่สามารถทำได้ ต้องขอโทษด้วยครับผม